สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Volley FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ โดยคู่แรกนะครับ ฮิตาชิแอสเตโมพบกับเดนโซนะครับ โดยเดนโซเอาชนะไป 3-1 เซตนะครับ ซึ่งทางฝั่งเดนโซเนี่ย Jarasporn Bundasak ซึ่งเป็นผู้เล่นของไทยนะครับ ไม่ได้ลงแข่งนะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นคู่ของ JT พบกับคุโรเบะนะครับ โดย JT เอาชนะคุโรเบะไป 3-0 เซตนะครับ ซึ่งทางฝั่ง JT เนี่ยแนน ทัดดาวไม่ได้ลงแข่งนะครับ แล้วก็ทางฝั่งคุโรเบะเนี่ยน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมนะครับ ก็ไม่ได้ลงแข่งเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากได้ยินว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับ Toyota Auto Body นะครับ พบกับฮิซามิสึนะครับ โดยฮิซามิสึเนี่ยเอาชนะ Toyota ไป 3-1 เซตนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับ น้อง Tei Hattaya Bamrungsuk นะครับทำแต้มสูงสุด โดยตบได้ทั้งหมด 7 แต้มนะครับ แล้วก็บล็อกได้
4
เปอร์เซ็นต์การตบอยู่ที่ 41.2% นะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะครับเป็นคู่ของฮิเมจิกับ NEC นะครับ โดย NEC เอาชนะฮิเมจิไป 3-1 เซตนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาเป็นคู่ของโอคายามะกับโทเรนะครับ ซึ่งโทเรก็เอาชนะไป 3-1 เซตนะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะครับเป็นคู่ของ PFU กับไซตามะอาเกโอะนะครับ โดยไซตามะอาเกโอะเนี่ยเอาชนะ PFU ไป 3-0 เซตนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันนัดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ โดยคู่แรกนะครับ เดนโซจะพบกับ Toyota Auto Body นะครับ คู่ที่ 2 เป็นคุโรเบะพบกับ PFU นะครับ คู่ที่ 3 นะครับฮิเมจิพบกับโอคายามะนะครับ คู่ที่ 4 ไซตามะอาเกโอะพบกับฮิชามิสึนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของไทยเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ